นี่คือน้ำสุดท้ายของของเราสองคนนะ กับเนินมรณะยังไม่ถึงเลยอ่ะ หลังจากที่พายุผ่านพ้นไป อุทยานหลายๆที่กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง บ่ายวันนี้ผมออกเดินทางด้วยรถยนต์ของผมเอง เพื่อมุ่งหน้าไปยังอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่มีระยะทางมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรหลังจากขับรถมา หก ชั่วโมง ผมก็ถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ในเวลาเกือบเที่ยงคืนของวัน
สวัสดีค่ะ
มาถึงดึก
หาที่กางเต็นท์
ในจุดนี้พี่เขาจะให้เราตรวจสอบรายชื่อที่จองผ่านแอปชิวๆเพื่อเข้าอุทยานและขึ้นเขาในวันพรุ่งนี้ หลังจากลงชื่อเข้าอุทยาน พี่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้เรามากางเต็นท์ที่ศาลาจุดบริการนักท่องเที่ยวของอุทยาน ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ ตอนนี้ตีหนึ่งมาถึงเวลาตีหนึ่งกว่าจะได้นอน <laughs> เผาที่นอน ตายพอดีแหละ ไก่เราเธอ อากาศในยามเช้า บ่งบอกสถานะใหม่ของการเดินทางในวันนี้ กับอีกหนึ่งทิวทัศน์ของปลายทาง ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในวันใหม่ของผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ลาน ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ อุทยานแห่งชาติ ภูสอยดาวนะครับ ก็แปด แปดโมงเช้าเราก็จะลงทะเบียนก่อนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จเจ้าหน้าที่จะพา ขึ้นไปตรงจุด ขึ้นเขานะครับ แล้วตอนนี้เราไปลงทะเบียนก่อน สองคนครับ กี่คืนครับ อ่า สองคืนครับ ครั้งแรกกับการ แบกเป้ขึ้นเขานะครับ มาดูว่าเราจะรอดไหม จุดนี้เราต้องมา มีอะไรก็ต้องมาจ้างลูกหาบก่อน แต่วันนี้เราเอากระเป๋าขึ้นเอง หลังจากลงทะเบียนขึ้นเขาเสร็จแล้ว ก็จะมีรถของอุทยานไปส่งเราที่จุดเดินขึ้นเขาภูสอยดาว ตอนเช้าเราก็กินข้าวตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนขึ้นภูสอยดาว ไม่งั้นไม่มีแรง ข้าวเหนียวไก่อบ ตอนเช้านะครับ ไหวไหมวันนี้ คิดว่า
ไปไม่ไหวก็ต้องไหว
ฮะ
ไปไม่ไหวก็ต้องไหว ครั้งแรกนะเลยนะแบกเป้ขึ้นเอง
แบกเป้ครับ แปดกิโล คนละแปดกิโล นี่คือครั้งแรกในชีวิตของผม กับการแบกเป้ขึ้นยอดดอย กับยอดดอยที่มีความสูงติดอันดับสี่ของไทย ในการเดินทางออกหาประสบการณ์ชีวิตของผม ทำให้ผมเข้าใจในหลายสิ่งหลายอย่าง ในการหมกมุ่นทำสิ่งที่ตัวเองถนัดเป็นเวลานานนั้น อาจทำให้เราขาดสมดุลของการใช้ชีวิต จนตกหล่นในเรื่องพื้นฐานของชีวิตเสมอ ทุกครั้งที่เราได้ก้าวขาออกจากเซฟโซนของตัวเอง นั่นคือการอ้าแขนรับประสบการณ์ นั่นคือการสร้างมิติแห่งการเรียนรู้ที่จะไม่มีวันหมดสิ้น ก่อนที่เราจะหมดลมหายใจ ผมเข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาติของภูสอยดาว ในช่วงแรกจะเป็นเส้นทางที่เดินไปตามลำธารน้ำตก เสียงของลำธารและวิวข้างทางทำให้เราผ่านเส้นทางในช่วงแรกไปได้อย่างไม่ยาก
ภูสอยดาวนะครับ ระยะทาง หกจุดห้า กิโล มีความสูงที่สูงติดอันดับสี่ของประเทศไทยนะครับ ครั้งแรกกับการแบกเป้ขึ้นเขาของเรา ยังไม่ถึงกิโลก็เหนื่อยแล้ว น่าจะเดินไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะครับวันนี้ เป็นไง
ตอนนี้ยังได้อยู่
ฮะ
ก็จะตึงๆหลังหน่อยตอนนี้
เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ภูสอยดาว เป็นเส้นทางที่มีธรรมชาติที่สวยงามอย่างที่ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน เหมือนกับว่าธรรมชาติณที่แห่งนี้เรียกหาให้ผมมาสัมผัสกับพวกเขาณที่นี่เวลานี้
มึงแบกกี่โลเนี่ย
สี่สิบครับ
โอ้โหสุดยอด
<laughs>
สี่กิโล
น่าจะถึงกี่โมง
ประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองนั่นแหละ
อืมสุดยอดเลย <laughs> เรื่อยๆ
<laughs> ครับ
มันช่วงนี้ไม่ค่อยชันใช่ไหมครับ
ครับนั่นแหละ มันจะไปชันที่ส่งญาตินั่นแหละ
อืม
สงญาติ
เออ
เนินสงญาติเดี๋ยวเราไปดูที่เนินสงญาติครับไป
เออ
ไป
น้ำโคตรเย็นเย็นมาก
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วสดชื่นได้ยินเสียงน้ำตกแล้วจะสดชื่นไง
การจะขึ้นไปยังลานสนภูสอยดาว ซึ่งเป็นจุดหมายของเราที่จะกางเต็นท์ที่นั่น ต้องพิชิตเนินทั้งหมดห้าเนิน สำหรับผมแล้วยากทุกเนิน เริ่มที่เนินแรกเนินส่งญาติ
อืม ชันอยู่นั้นน่ะ รู้แล้วทำไมเขาถึงเรียกเนินส่งญาติ ฉันมาส่งเธอถึงนี่นะ เธอไปเลย นี่สาเหตุที่เขาเรียกเนินส่งญาตินะครับทุกคน ต่อไปจะเริ่มชันแล้ว แล้วทางก็ไม่ได้ขึ้นง่ายด้วยนะ โอ้โห ดูครับ โคตรชัน ดูเนินนี้ โอ้ ยังกับปีนกำแพง ชันมาก ไหวไหม
ปวดหลัง
ฮะ
ปวดหลัง
ปวดดิ แปดกิโลอ่ะ
ไม่เคยแบกเป้ขึ้นเลย ปวด มึงวะเนาะกู
ไหวไหม
ไม่เคยแบกไงปวดหลังมากเลยเดินไม่เท่าไหร่แต่ปวดหลัง
ปวดหลัง
เหมือนมันดึงดึง
ภูสอยดาว
ไม่เคยแบกเป้ขึ้นเหนื่อย
ระยะทาง หกจุดห้า กิโล ความสูง
เดินมันไม่เท่าไหร่ แต่มันปวดหลังไปอีก
ปวดดิ
มัน เหมือนมันเป็นแรงโน้มถ่วง
ปวดมากเลยเหรอ
ก็ปวด ปวดหลังปวดหลังมันไม่มีแรง
ไป
ปกติจะเป็นคนไม่ถอด
เธอขึ้นไปก่อน เผื่อเธอกิ้งลงมาฉันจะได้รับ
ไม่น่าน่าจะ จ้างลูกหา
<laughs>
ยอมเสียตังค์จ้างลูกหา
ประสบการณ์ ลองดู ครั้งหนึ่งในชีวิต แบกเป้ มันชันมากเลยนะครับทุกคน ไป ไม่ไหวก็ต้องไหวอะมาขนาดนี้แล้ว
ผมไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยนนิสัยผม ให้กลับกลายมาเป็นคนชอบความลำบาก ลองทำสิ่งที่ตรงข้ามที่แฝงลึกอยู่ในจิตใจดูบ้าง นั่นคงเป็นเพราะชีวิตคนเรามีเวลาจำกัด ซึ่งมันไม่มากพอที่จะให้เราใช้ชีวิตทำซ้ำในแบบเดิมๆทุกวัน มันก็คงจะน่าเสียดาย ถ้าไม่ลองออกมาค้นหามุมมองของชีวิตที่แตกต่าง ให้เวลาที่เหลืออยู่ถูกใช้อย่างมีค่าในทุกวินาที
เราจะถึงกี่โมง
น่าถึงหกโมงเย็น
ฮะ
หกโมงเย็น เหนื่อย
ตอนนี้ถึงกับ
เปลี่ยนสลับไป
สลับเป้แล้วนะครับ
ไม่ไหวหนักมาก
ไม่รู้ว่าเป้ใครหนักกันแน่ โทษเป้แล้วตอนนี้
ไม่ของหนัก
เป้เจ้าของก็หนักกว่าเขา <laughs> อิหยังวะ ตอนนี้เราเดินมา สามชั่วโมง อีกสามกิโล จะถึงลานกลางเต็นท์นะครับทุกคน ก็ยังไม่ถึงเนินมรณะ ที่เขาว่ากันว่า จุดไฮไลท์เลย ชันที่สุดของภูสอยดาว แต่แรงเราน่าจะหมดก่อน น้ำก็หมด น้ำไม่เหลือ แล้วตอนนี้ ร่างกายต้องการน้ำมาก พกมาคนละขวด หมดแล้ว กับอีกระยะทาง สามกิโล ไหวไหมฮะ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
หิวน้ำ น้ำหมดกลางทาง
ไม่
ไป เดินต่อ
โหดมาก
เราจะถึงเนินมรณะแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้จะมรณะก่อนแล้ว เห็นคนไหมนุ่นกำลังขึ้นไปอ่ะ ลูกหาบเนินมรณะ คิดว่าเราจะมรณะไหม
ฉันน่ะ ลิ้นเหนียวแล้วเนี่ย น้ำลายฉันเหนียวแล้วเนี่ย
น้ำก็หมด ข้าวก็ยังไม่ได้กิน ตอนนี้เราถึงเนินมรณะแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโล
อีก หนึ่งจุดห้า กิโลถึงลานกางเต็นท์
เนินมรณะจริงๆ ถ้าใครผ่าน ใครผ่านขึ้นตรงนั้น ยอดแล้ว
หลังจากที่เดินขึ้นเขามาสี่ชั่วโมง เราก็มาถึงเนินสุดท้าย เนินที่ทุกคนที่มาจะจดจำภูสอยดาวได้อย่างดี นั่นคือเนินมรณะ
ไปดูว่าเราจะมรณะไหม กับเนินนี้ไป มรณะ เจอเนินมรณะเข้าไปเป็นไงบ้าง
ตายตาย
หันเธอเธอหันกลับไปข้างหลังสิเธอดูวิว เป็นไง
ความสวยงามของสถานที่นั้น เป็นส่วนหนึ่งของความสวยงามในความทรงจำ ที่ช่วยเติมเต็มความขรุขระในจิตใจเราได้เป็นอย่างดี เพราะในวันที่แสนเลวร้าย สิ่งที่ทำหน้าที่ปลอบใจเราอย่างเสมอมา ก็คงจะเป็นความทรงจำที่สวยงาม ที่คอยอยู่ข้างๆเราเสมอ
ตอนนี้เราถึงข้างบนแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงลานกางเต็นท์ ต้องเดินไปอีก เราถึงลานกางเต็นท์แล้ว เย่ <laughs> เกือบไม่รอดว่ะ
อืมก็ไม่รอด ตากให้นอนนะเนี่ย เจ็ดกิโล เหนื่อย เราเดินเดิน
และผมก็เดินทางมาถึงยังลานสนจุดกางเต็นท์ของภูสอยดาว เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จเล็กๆในการเดินทางทริปนี้ ภายใต้ชีวิตที่ไม่ยึดรูปแบบของวัตถุนิยม เราจะพบว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินหรือวัตถุ แต่เราจะค้นพบว่าในแต่ละวันของการเดินทาง เราได้ทำสำเร็จไปหลายอย่างให้กับชีวิต ที่ไม่ต่างจากการเติมฟืนลงในจิตใจ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้การมองความสำเร็จอย่างสร้างสรรค์นั้น จะยังคงอยู่กับคนที่มีพลังล้นเหลือที่เราสามารถพบเห็นได้ในสังคม และมุมมองเท่านั้นที่จะคงเป็นตัวกำหนดว่าหัวใจของคุณจะต้องการสิ่งใดในชีวิต
เขาบอกว่าตรงเนี้ยมีมีสัญญาณโทรศัพท์ซิมทู แต่ว่าพอเดินขึ้นมา แบตโทรศัพท์หมด
มันจะมี ทางเดิน อ้อมมาอยู่ ห้ามตรงนะถ้าตรง
ห้ามตรง
ครับตรงก็
ตรงมันจะไปเข้าลาวเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีเงินไปประกันให้มี
มันมีทหารของเขาอยู่ใช่ไหมครับทหารลาว
เหมือนเราแหละ ครับ ของเราก็มาอยู่อย่างนี้ของเขาก็อยู่แบบเขาแหละได้ยินเสียงกันอยู่
เคยเคยเจอกันไหมพี่
เออ